วันหยุดสุดสัปดาห์ อาหารเช้าก็จะแบบ ช้าๆหน่อย <laughs> อาหารเช้าก็จะแบบเกือบเที่ยงเลยประมาณนี้ แต่เขาก็มีนะมีอาหารเม็ด มีอาหารเม็ดสำรองอยู่แต่เขาไม่กินหรอกเขาไม่ค่อยกิน อาหารเช้าเขาต้องเป็นเนื้อสด เนื้อสดเนื้อไก่หรือว่าเนื้อ อะไรก็ได้ที่มันเป็นของสด ให้เขาชิม แบบสดๆประมาณนี้ แล้วแต่นะแล้วแต่แต่ถ้าเป็นแบบอาหารประจำของเขาก็คืออาหารเม็ดเนี่ย มีขนมเล็กน้อย เม็ดสองเม็ดแล้วแต่ กินเยอะไม่ได้อ้วน ดูอ้วนอ้วนนะเนี่ยดูขนข้างหลังเนี่ย แบบ ความอุดมสมบูรณ์ กินแซบนอนสบายประมาณนี้เลย แซบหลาย สุกในจะเท่ากินแล้วก็นอนใช่ไหมออสติน มีเนื้อไก่เนื้อไก่ เนื้อไก่ชิ้นเล็กๆ แซ่บปะ แปลกไหม เวลาเราเตรียมอาหารให้จะหิวมากหิวน้อยต้องยืนเฝ้า ไม่ยืนเฝ้าก็ยืนใกล้ๆถึงจะกิน ถ้าไม่ยืนเฝ้าเราเดินหนีก็เดินตามเราอะไรประมาณนี้ น้องเหมียวบ้านไหนเป็นแบบนี้ไหมคล้ายกันไหม แต่ก็ไม่ได้เสมอไปไม่ได้ทุกวันบางครั้งนะบางครั้งมีความรู้สึกว่าทั้งที่เหมือนรู้เลยว่าหิวแต่เตรียมอาหารให้เสร็จแล้ววาง ถ้วยอาหารไว้ให้แล้วเราเดินออกมาก็เดินตามไม่กิน แต่พอเราเดินกลับมาแล้วก็ชี้บอกเออนี่อาหารตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินมาแล้วก็มากินเออ แปลกนะไม่รู้เขาคิดอะไร ก็สิ อะไรไหม อะไรไหมครับ อย่าให้ได้ตอบนะ <laughs> อย่าให้ได้ตอบนะวิ่งเลยนะ อ้วนอ้วนอ้วนมาก ดูคนนี่นะอ้วนมาก <laughs> อิ่มยัง อิ่มยัง พูดหน่อยไม่ได้พูดหน่อยไม่ได้พูดแล้วต้องตาม พูดแล้วต้องตาม กิน กินให้หมดนะล้างถ้วยให้ด้วย นั่งลง นั่งลงดีๆ นั่งลง แซ่บไหม โอซินแซ่บบ่ แซ่บบ่ครับแซ่บบ่